เป็นแบบนี้ค่ะความมั่นใจของประชาธิปัตย์กับภาคใต้ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ผมคิดว่าวันนี้เราเริ่มหลังจากที่ได้ สมัครแล้วก็ได้เบอร์ได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครกันแล้วเนี่ยทุกคนก็ ลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่ในขณะนี้ประชาธิปัตย์ พยายามที่จะ ตรวจสอบหรือว่าเช็ค ความเคลื่อนไหวในแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยบัดนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเป้าหมาย 40 ที่นั่งในภาคใต้เนี่ยยังอยู่ในเป้าหมายเดิมนะครับที่ เป็นความหวังว่าประชาธิปัตย์น่าจะได้พื้นที่น่าจะได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่เราได้ 22 ที่นั่งนะครับรอบนี้ภาคใต้มีผู้แทนราษฎรทั้งหมด 60 ที่นั่งนะครับประชาธิปัตย์เรามุ่งมั่นเป้าหมาย เดิม กำหนดไว้แน่นอนว่าเป้าหมายต้องไปที่ 40 ให้ได้ครับ
ณวันนี้เขตหนึ่งถือเป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกประเมินว่ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าเราจะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีอำเภอนะครับของอำเภอเมืองบังเอิญว่าอำเภอเมืองเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ยมีอำเภอเดียวคืออำเภอเมืองก็เป็นวันนี้จะมีการปราศัยใน2เขตนะครับคือเขตหนึ่ง สงขลากับเขตเลือกตั้งที่3นะครับที่เวทีบ้านพลุนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการปราศัย ไม่ถือว่าเป็นปราศัยใหญ่นะครับเป็นปราศัยประจำอำเภอแล้วก็ ปราศัยใหญ่นั้นน่าจะอยู่ที่ช่วง ก่อนวันที่10นะครับคือประมาณ8 ถึง 10ตรงนั้นช่วงนั้นจะเป็นการปราศัยใหญ่ในสงขลาแต่ว่าวันเวลารอการยืนยัน ของหัวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไปปราศัยที่สุราษฎร์ผมก็คิดว่า ก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องอย่างดียิ่งนะครับผมเชื่อมั่นว่าเป้าหมายที่วางไว้40ที่นั่งเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ไม่เรียกว่าไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่ในพื้นที่เดิมอยู่ในเป้าหมายเดิมนะครับ
สำหรับดร.เอและมาดามเดียที่มาลงพื้นที่วันนี้3เขตคาดว่าจะช่วยให้คนรุ่นใหม่หันมาเลือกตั้งเลือกประชาธิปัตย์
เป็นส่วนหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามให้บทบาทกับคนรุ่นใหม่นะครับให้เห็นว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคของคนทุกรุ่นทุกวัยนะครับคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาแล้วกลัวว่าจะต้องมาต่อคิวไม่จริงดร.เอ คุณมาดามเดียวัฒนยาเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าประชาธิปัตย์ให้โอกาสกับคนทุกกลุ่มถ้ามั่นใจว่ามีความรู้มีความสามารถเข้ามาในประชาธิปัตย์เนี่ยเราจะดูแลทุกกลุ่มเราไม่ใช่เป็นพรรคของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งโดยเฉพาะแต่ที่นี่เราถือว่าทุกคนต้องอยู่ด้วยกันนะครับทุกวัยต้องทำงานร่วมกันครับ
ครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ในการเลือกตั้ง ดูภาพทั่วประเทศนี้ ว่าจะได้รับกี่ที่นั่งครับ
ผมยังอยู่ในเป้าหมายเดิมของผมที่ตั้งเป้าไว้แต่เดิมว่าเป้าหมายของประชาธิปัตย์เมื่อดูตัวผู้สมัครแล้วเนี่ยเราคิดว่า 70-80 ที่นั่งเนี่ยยังเป็นเป้าหมายเดิมของประชาธิปัตย์อยู่ในขณะนี้ทั้งเขตทั้งระบบบัญชีรายชื่อ2ระบบนี้รวมกันเนี่ยเชื่อมั่นว่าทำได้นะครับตามเป้าหมายเดิมที่วางไว้ครับ
ได้มีการเตรียมกับท่าน หัวหน้าพรรค เตรียมการเหมือนกับว่าช่วยลูกทีมยังไงบ้างคะ
หัวหน้าพรรคก็ท่านก็ลงไปในพื้นที่หลายพื้นที่เราแบ่งเป็น3ทีมนะครับที่จะไปรณรงค์ช่วยผู้สมัครในแต่ละพื้นที่นี่ก็คือทีมของหัวหน้าพรรค ทีมของท่านเลขาธิการพรรคแล้วก็ทีมของอดีตหัวหน้าพรรค ทุกคนช่วยกันในประชาธิปัตย์จะเห็นว่าท่านชวนนะครับว่าท่านไปเกือบทุกจังหวัดแล้วในขณะนี้นะครับวันหนึ่งประมาณ 3-4 จังหวัดก็มีแล้วนะครับท่านบัญญัติท่านก็อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีในพื้นที่กระบี่นะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ท่านก็จะไปตระเวนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานต่อไปนะครับเพราะว่าท่านเคยทำงานมาก่อนในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
จากการประเมินในกรุงเทพเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์จะมากี่ที่
ผมมั่นใจว่าเรามากกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าคราวที่แล้วประชาธิปัตย์ไม่มีที่นั่งในกทมรอบนี้ดูจากตัวเลขของการเลือกตั้งสกหรือว่าเลือกตั้งผู้ว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สกในกทม9ที่นั่ง นะครับจากที่เราหวังว่าเราน่าจะได้สัก10ถึง15แต่ว่าอีก7เขตเนี่ยเราได้อันดับ2เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ครับที่นำมาวิเคราะห์ว่าประชาธิปัตย์รอบนี้ในกรุงเทพเรามีที่นั่งมากกว่าเดิมแน่นอน เรามีเอาตัวเลขมาดูสกเนี่ยมี50ที่นั่งแล้วมาทอนเป็นสสเนี่ยประมาณ33ที่นั่งเนี่ยเราบอกว่า5 ถึง 7ที่นั่งอยู่ในวิสัยที่ประชาธิปัตย์จะทำได้ครับ
จากการลง